สวัสดีครับกับช่องอุดมเพชรเพชรบูรณ์ตอนนี้เรามาชมวิว ครับผม ริมบึงครับ ครับ ชมบึง ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ แถวแถว งามวงวาน ครับผม นี่มาหาลูกค้าครับ รอลูกค้าอยู่ นะครับก็เลยถ่ายวิวสวยๆให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ครับผม บรรยากาศสดชื่นนะครับ อากาศร้อนแต่อยู่ข้างบึงแล้วก็รู้สึก สดชื่นครับ ไม่ร้อนเลย ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ในน้ำมีปลาหรือเปล่าไม่รู้น่าจะมีนะครับ ในน้ำต้องมีปลาอยู่แล้ว เป็นบึงใหญ่มากครับพี่น้องครับ โอเคครับขอบคุณและสวัสดีครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ